ชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวประจำตัวประจำกายจะโคจรยิ่งใหญ่รุนแรงในรอบปีตั้งแต่วันที่สาม นะครับมหาอุดพุทธาปัญญายศจะปรากฏเงินทองของแก้วแหวน ทั้งช้างม้าฆ่าคนล้านคะแนน ลูกเมียแน่นไพลีไม่มีพาน ดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์นะครับดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งที่สี่ นะครับได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ภารตะ นะครับเกิดโอกาสที่ดีนะครับในชีวิตในการขับเคลื่อนชีวิตนะครับในการนำปัญญาเข้ามาต่อเติมงานพัฒนางานนะครับสร้างโอกาสบางท่านเกิดการลงทุนมีการขยายงานเกิดเครดิตในวงการในวงงานเกิดขึ้นสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับวันนี้นะครับผมก็มากับน้องหมื่นล้านนะครับ แล้วก็น้องมั่งมีกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยทั้งทาง TikTok Facebook YouTube เรามีกันถึงสามช่องทางเมื่อท่านกดถูกใจกดติดตามแล้วขอให้เกิดสิ่งที่ดีเป็นมงคลต่อดวงชะตาของท่านนะครับ นะขอให้มีหมื่นล้านนะครับนะชาวลัคนาราศี เมถุนนั้นนะครับผมทายดวงช่วงครึ่งเดือนนี้เท่านั้นนะครับ นะต้องบอกว่าเป็นจุดที่ดีที่จะได้ลาภใหญ่เพราะมีดาวอังคารโคจรเข้ามาทับกายสังขารทับจุดเกิด ยังมีดาวพระอาทิตย์โคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดี ดังบทกลอนโหราศาสตร์อันหนึ่งครูถูกต้องพระสุริเยศและวิปเวทเล็งครูดูงามสมพระจันทร์ต้องราหูคู่นิยม เป็นอุดมโชคใหญ่ในชาตา เกิดโชคลาภบางท่านเงินเข้างานเข้านะครับบางท่านได้งานได้โปรเจกต์นะครับบางท่านได้บ้านได้รถได้ยวดยานพาหนะหรือท่านใดที่จัดการอยู่กับทรัพย์สินสินทรัพย์อยู่มีความสำเร็จ บ้านรถยวดยานพาหนะที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์จะเข้า ไม่เช่นนั้นวาสนาต่ำหน่อยเนี่ย มันก็จะได้เป็นทรัพย์สินบางอย่างเป็นเล็กๆน้อยๆเป็นแว่นตานาฬิกาตู้เสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ เป็นสินทรัพย์บางอย่างหรือเป็นเงินในพอร์ตหุ้นที่จะเติมลงไปเป็นทรัพย์สินก็เกิดขึ้นได้ อันนี้คือลากชะตาที่โดดเด่นได้ของชิ้นใหญ่ได้โปรเจกต์ใหญ่ได้งานใหญ่นะครับเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ดวงชะตาวาสนาเด่นเกิดโอกาสเกิดแรงขับเคลื่อนในการดำเนินไปแห่งชีวิตนะครับมหาอุดเนี่ยพุทธาปัญญายศนะครับปรากฏแน่นอนนะครับของแก้วแหวน นะครับได้เครื่องประดับได้ผ้าแพรนะครับได้ของสวยงามได้ของมีค่าทางจิตใจนะเกิดขึ้นบางท่านจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมกับต่างเพศนะรวมถึงคุณมีโอกาสเกิดรักลับๆสัมพันธ์ลับๆนะครับหรือได้รับการสนับสนุนมีโชคบางอย่างจากต่างเพศนะครับเป็นแฟนคุณก็ได้ได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศหรือเพศตรงข้ามเข้ามาสู่ ดวงชะตา จะมีอารมณ์และวิถีจิตใจที่จะ ร้อนแรงขึ้น อารมณ์ร้อน อารมณ์เร่าร้อน มีคนทำให้คุณอารมณ์ร้อน มีคนมาก้าวก่ายในชีวิต มีคนมาเพ่งเล็งนะครับ คุณอาจจะเกิดคดีความ หรือเกิดหนี้สิน หรือท่านใดไม่มีหนี้สิน จะมีเรื่องให้คิดเรื่องหนี้นะครับ หรือมีคนมาปรึกษาเรื่องหนี้ มีคนมาขอให้คุณกู้ยืมซะ อะไรลักษณะนี้นะครับ นะก็เกิดขึ้นได้นะในดวงชะตา หรือว่ามันแปลว่าอวัยวะบางส่วนของคุณจะมีการใช้งานหนัก คุณจะมีการใช้กล้ามเนื้อใช้แรงมากขึ้น มีเหตุการณ์ที่คุณไม่ค่อยได้ทำบ่อยๆ มีการใช้แรงใช้กล้ามเนื้อใช้กำลังนะครับนะหรือว่ามันแปลว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้เลือดตกยางออกกล้ามเนื้ออักเสบทำฟันนะถ้ามีการทำฟันก็จะแก้เคล็ดดวงชะตาในช่วงนี้ ในดวงดาวเนี่ยนะครับยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับจะมีเรื่องอึดอัดบางอย่างเกิดขึ้นนะครับนะจากใครบางคนที่คุณไม่อยากจะคุยกับมันนะครับนะมันกลับได้คุยนะครับนะมีคนมาสร้างความอึดอัดใจบางอย่างให้คุณแต่มีอะไรคุณก็เคลียร์ได้หมดนะครับแต่ว่าในช่วงนี้คุณจะเกิดโปรเจกต์เกิดไอเดียใหม่ๆได้ดีนะครับได้เจอ connection ใหม่เครือข่ายใหญ่นะหรือว่าบางท่านได้เจอญาติเก่าญาติที่มีขั้นมีตำแหน่งมีบารมีนะครับบางท่านจะมีงานร่วมกับคู่นะครับมีเพศตรงข้ามเข้ามาสัมพันธ์กับคุณโดยเข้ามาทางงานหรือว่าเหมาะที่จะวางแผนทางการงานร่วมกับคู่ครองคนรักบางท่านได้หุ้นส่วนได้ partner ใหม่นะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยผมจะบอกว่า ท่านใดที่ทำอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับจะมีความสำเร็จหรือมีกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาพัฒนาตัวเองจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีได้ลาภจากทางไกลได้ลาภจากผู้ใหญ่ได้ลาภจากคนอาวุโสกว่านะครับนะเกิดสิ่งที่ดีนะครับบางท่านจะได้มีการไปในงานพิธีนะพิธีพิธีมงคลได้ไปในที่พึงพอใจได้ที่พึงพอใจทางจิตได้กินอาหารอร่อยนะครับต่างๆได้ลาภปากมีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารนะเกิดขึ้นในด้านของความรักนะครับในช่วงนี้จะได้รับการสนับสนุนจากคนรักหรือว่ามีคนมาชอบมีตัวเลือกมีรักลับๆมีคนเอางานมาบังหน้าเพื่อจะคุยกับคุณหรือตัวคุณเอางานไปบังหน้าเพื่อคุยกับคนอื่นหรือมีเหตุแห่งงานให้ได้เจอใครบางคนนะครับหรือการที่จะทำอะไรต่างๆที่มีส่วนร่วมการมีผลงานร่วมเป็นหมู่คณะนะครับเน้นผลสำเร็จเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะในช่วงนี้เกิดสิ่งที่ดีเช่นคุณมีลูกน้องให้บริหารเนี่ยนะครับลูกน้องจะสร้างความสำเร็จพึงพอใจมาสู่ตุลนะครับดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะในรอบปีได้ตำแหน่งที่ดีในรอบปีเกษตรสุขพฤษภสมทบตุลจะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐานทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณมีถิ่นฐานบ้านนาแลลาโพดวงชะตานั้นนะครับจะได้ของมีค่าที่พึงพอใจทางจิตใจในรอบปีได้ของฝากได้ของมีค่านะครับบางท่านได้สัตว์สองเท้าสี่เท้ามีโชคจากการเสี่ยงมีโชคจากการริเริ่มอะไรใหม่ๆมีโชคจากการลงทุนนะครับเกิดขึ้นนะครับแต่ระวังบุตรบริวารบางคนแข็งข้อนะครับหรือมีบุตรบริวารเจ็บป่วยก็เกิดขึ้นได้นะครับนะในดวงชะตามาลักษณะนี้นะครับ ท่านใดรอรับบุตรบริวารเข้ามานะครับจะก่อความเจริญ มาบางอย่างมาสู่คุณ อาจได้ของมีค่าที่เกี่ยวพันกับบุตรบริวารก็ได้นะครับหรือว่าได้บุตรบริวารใหม่เข้ามาจะดีมากในช่วงนี้นะครับ การติดต่อต่างๆนะครับเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถหรือเอกสารต่างๆเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะครับมีความสำเร็จนะครับวาจาจะนำทรัพย์นำผลประโยชน์และ วาจาคุณเนี่ยมีเสน่ห์นิยมมากเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับนั้นวันนี้เนี่ยนะครับให้ไปสร้างโอกาสนะครับงานใหญ่โครงการใหญ่สิ่งความสำเร็จต่างๆเข้านี้นะครับผมนำเคล็ดลับมงคลเสริมดวงชะตาแบบโบราณนะครับที่บรรดาเกจิอาจารย์นะครับท้าวพญาผู้นำในอดีตนะครับรวมถึงพระมหากษัตริย์นะครับในอดีตเนี่ยนะครับใช้ปกปักรักษาดวงชะตานะครับนะยันที่ท่านเห็นด้านขวานี้นะครับนะเป็นยันโบราณเป็นยันสายพุทธคุณนะครับเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดและเป็นยันที่ใช้ฤกษ์ที่ดีในการบรรจุดวงชะตา เขียนสมผุดดวงชะตาขึ้นมาใหม่นะครับตามหลักวิชาโหราศาสตร์นะครับ ยันนี้เนี่ยเป็นยันที่ใช้ร่วมกันไม่ได้นะนะครับ ไหนคาถาต่างๆที่อยู่ในยันเนี่ยเป็นการรวมอักขระยันโบราณนะยันนี้เรียกว่ายันนวคุณเก้ามหายันโบราณนะครับเป็นสุดยอด แห่งนวยันนะครับเก้ายันโบราณนะครับ แต่จริงๆก็จะมากกว่าเก้ายันแต่หลักๆเนี่ยนะครับเป็นยันโบราณเก้ายันที่ขลังมากในอดีตนะครับที่พระมหากษัตริย์นะครับหลายพระองค์ท่านก็ใช้เป็นยันที่ครอบจักรวาลนะครับรวมถึงยันเก่าแก่ที่บรรดาเกจิอาจารย์ ท่าน มอบนะครับมาให้ตกทอดจนถึงปัจจุบันอย่างยันท้อหรือยันเถาะเนี่ยนะครับเป็นยันที่รวบรวมอักขระ ยันต่างๆนะครับพระธรรมวินัยถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จะอยู่ใน ยันท้อนี้นะครับเป็นยันที่ขลังมากนะครับพระเกจิสมัยก่อนนะครับก็จะใช้ยันนี้นะครับยันต่างๆเนี่ยนะครับเป็นยันที่เกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ยันหัวใจพระรัตนตรัยนะครับต่างๆนะครับเป็นอักขระย่อของ ศาสนาทั้งหมดนะครับยันที่เสริมโชคลาภก็มีนะครับเป็นยันพระศรีวลีนะครับ ใช้ฤกษ์ที่ดีในการบรรจุยันนะครับ บรรจุดวงเช่นถ้ายันเสริมโชคลาภก็ใช้ฤกษ์ ที่ดีต่อโชคลาภนะครับต่อดวงชะตาของท่านนะครับในการลงหลักอักขระนะครับยันที่เสริมเมตตามหานิยมนะครับยันที่เสริมอุ้มดวงปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆคือยันเนี้ยครอบจักรวาล นะครับนะเป็นมหายันเลยทีเดียวนะครับอันนี้เนี่ยเขา เขียนดวงตัวเองดวงเดียวนะครับหรือท่านใดอยากจะเขียนดวงตัวเอง คนในครอบครัวนะครับก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็ อันนี้ห้าดวง เอาดวงคนในครอบครัวห้าดวงนะครับลงไปในยันนะครับ อันนี้ก็กำลังจะส่งไปให้เขาอันนี้เขาอยู่ต่างประเทศนะนะครับต่างประเทศก็จัดส่งนะครับแล้วก็ส่งมาหลายประเทศแล้วไม่ไม่แตกไม่เสียหายนะนะครับ อันนี้ก็คือขนาดใหญ่นะครับนะก็จะเขียนดวงคนอื่นรวมลงไปได้นะครับยันผมเนี่ยนะครับมีประสบการณ์รีวิวเพียบนะเข้ามาตลอดนะนะครับขอเพียงให้ท่านตั้งจิตตั้งใจ บูชาโดยปราศจากนิวรณ์ห้าคือเครื่องปิดกั้นจิตนะครับไม่ว่าจะเป็น ความลังเลสงสัยนะครับความเบื่อเบื่ออยากอยากนะครับสิ่งที่ทำให้ต่อต้านจิตใจแล้วทำให้จิตลบๆอ่ะเวลาสวดแล้วสบายกายสบายใจอันนั้นแหละจะปราศจากนิวรณ์ห้าอย่าคาดหวังกับผลลัพธ์มากมันจะเป็นการหล่อเลี้ยงกิเลสมันทำให้เกิดเรื่องร้ายๆได้นะครับอันนี้คือเคล็ดลับของเกจิอาจารย์ นะครับอย่างครั้งที่แล้วนะครับ นะมีคุณ แฟนคลับนะครับท่านหนึ่งเนี่ย นะครับบูชาไป ทั้งชีวิตไม่เคยถูกหวยสามตัวนะครับ ถูกหวยสามตัวตรงอย่างน่าอัศจรรย์นะครับเขาซื้อกลับไปกลับมานะครับ นะอย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยทีเดียวนะครับ นะอันเนี้ยนะเดี๋ยวจะว่าหาหาว่าพูดปากเปล่านะนะครับ อันนี้เขาส่งมาให้แอดมินดูนะครับ แอดมินคะมีเรื่องดีๆนะครับให้ฟังนะครับวันที่แปดรับยันแปดกันยานะรับยันที่ผ่านมาวันนี้โชคดีถูกหวยสามตัวตรงครั้งแรกในชีวิตเลย นะครับ นะก็ เขาก็จะถูกแบบ หาสูกหัวสามสามตัวตรงเลยนะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับ ได้หลายแสนนะนะครับ นะแล้วก็ บางคนก็ขายที่ดินได้นะครับก็มีนะนะครับหลังจากประกาศมาขายเป็น สองสาม ปีนะครับหลังจากบูชายันนวคุณไป นะบางคนก็ได้ได้บ้านหลังโตนะครับบางคนก็มีโชคลาภแบบคาดไม่ถึงสี่งวดห้างวดติด นะครับนี่บางคนได้บ้านหลังโตนะครับ นะสามเดือนนะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจทางจิตนะครับเป็นแรงศรัทธาทางจิตนะครับมากกว่านะเป็นความเชื่อด้วยนะครับ นะถ้าเราสวดกันสบายกายสบายใจสิ่งดีๆพุทธคุณก็จะไหลเข้ามาสู่นะขอรีวิวนะคะตั้งแต่บูชายันนวคุณเงินเข้าหลักล้านนะครับเจ็ดสิงหาที่ผ่านมาซื้อบ้านด้วยเงินสดอันนี้ก็จะเป็น บ้านเขานะครับนะก็มีหลากหลายนะเอาให้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับก็ไปดูในรีวิวที่ของแอดมินทำไว้นะครับนะเปิดเผยได้เฉพาะท่านที่เปิดเผยนะผมไม่เปิดเผยท่านที่ไม่อยากให้เปิดเผยบางคนไม่เล่นหวยไม่มีโชคนี้ก็จะมีเรื่องงานเรื่องอื่นๆเข้ามานะครับเกิดสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาก็เกิดขึ้นเนื่องจากเป็นอำนาจพุทธคุณสร้างขึ้นมาเพื่อเสริมดวงชะตานะครับวันนี้สวัสดีครับ